ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับนักวิจัยจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ได้เข้าร่วมการประกวดและการแข่งขันนวัตกรรมในครั้งนี้นะครับในงานครั้งที่ ห้าสิบ ของ International Exhibition and Inventions ที่เจนีวาในปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้นะครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในผลงานนี้นะครับนับว่ามีความน่าสนใจและก็มีความหลากหลายด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผลงานต่างๆว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในภาคประชาชนได้อย่างไรบ้างนะครับตอนนี้นักวิจัยทั้งสามท่านอยู่แล้วบนเวทีแล้วครับสวัสดีครับ ครับก่อนอื่นอยากให้ได้แนะนำตัวให้ได้รู้จักหน่อยด้วยครับแต่ละท่านชื่ออะไรแล้วก็ต้นสังกัดนี้มาจากภาคไหนหรือว่ามาจากสถาบันใดนะครับเชิญได้เลยครับ
ครับผมอาจารย์เชษฐ์นนท์ธรรมประภานะครับก็มาจากโรงเรียนรังสีเทคนิคคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พลชัยวงศ์ทองสาลีนะครับ จากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ได้มาทำงานวิจัยร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครับ ก็เลยมาในงานนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยานีพุ่มเจริญค่ะ เป็นนักกำหนดอาหารประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ ก็มาในสังกัดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เช่นเดียวกันค่ะ
ครับสามเรื่องก็แตกต่างกันออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้แต่ละท่านได้ได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าผลงานคืออะไรกันบ้างเริ่มจากท่านแรกก่อนเลยคือผลงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับของผมนะครับเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์ม เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ครับสำหรับการวินิจฉัยด้วยภาพเอ็กซเรย์ปอดครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาโดยข้อมูลคนไทยที่เป็นพัฒนาโดยตั้งแต่โมเดลตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางโดยคนไทยครับ
ครับ
ซึ่งมีจุดมุ่งหมายก็คือเราอยากที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ครับให้ available ทั้งรูปแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์ซึ่ง โดยความตั้งใจแรกเลยคืออยากจะให้ตัวแพลตฟอร์มนี้เป็นตัวช่วยให้กับคุณหมอที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับหรือว่าบริเวณห่างไกลที่ได้เข้าถึงแพลตฟอร์ม
ครับ
เอ ไอ ได้แล้วก็มีความถูกต้องที่สุดครับ
และที่มาที่ไปสำหรับในการที่จะนำนวัตกรรมตัวนี้มานี่คือเริ่มจากอะไรนะ
เริ่มจากความก็คือความขาดแคลนทั้งบุคลากรด้านรังสีวิทยาครับทั้งคุณหมอด้านรังสีแล้วก็นักรังสีเทคนิคเองครับซึ่ง
ครับ ครับ
ตัว เอ ไอ ตัวนี้ครับจะช่วยในการ screening ครับว่าในปอดเนี่ยจะมีรอยโรคอะไรบ้างได้บ้างในในคนไข้ใช่
ครับ ความแม่นยำล่ะครับอยู่ที่ยังไงบ้าง
ความ ตอนนี้ที่ได้นะครับก็คือความถูกต้องในการวินิจฉัยเนี่ยในการบอกว่าปอดของคนไข้ปกติไม่ปกติครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้าง
สูงเลย
สูงเลยครับ
สูงทีเดียวคือปกติแล้วเนี่ยการที่เรามีภาพเอ็กซเรย์แล้วให้คุณหมอไปวินิจฉัยใช่ไหมฮะจะจากหมอวินิจฉัยก็คือเป็นเป็นคุณหมอไป ซึ่งอาจจะมีความขาดแคลนบ้างคือคุณหมอไม่พอหรือว่าในการใช้ในการวินิจฉัยอาจจะใช้เวลานาน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพอมี เอ ไอ ตัวนี้ขึ้นมาเราเราสร้างกระบวนการของ เอ ไอ นี้ยังไงบ้าง
ก็คืออันดับแรกก็คือต้องปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญครับก็คือรังสีแพทย์ให้มาช่วยดูครับว่าข้อมูลที่เรามีในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยสามารถบ่งบอกเป็นรอยโรคอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะ consult แล้วก็ขอคำแนะนำให้คุณหมอ label ให้ครับว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลของรอยโรคอะไร หลังจากนั้นนักวิจัยก็นำมาพัฒนาเป็น เอ ไอ model ครับก็คือพยายาม optimize parameter ต่างๆ design architecture ให้มันเหมาะสมกับข้อมูลที่เรามีแล้วก็วัดผลครับแล้วก็ testing กับข้อมูลที่ใช้ในโรงพยาบาล
ครับ ซึ่งตัว เอ ไอ นี้เป็นเป็นแอปเป็นเว็บหรือเป็นยังไงครับ
เป็นแพลตฟอร์มเป็น
เอาเป็นแพลตฟอร์ม
ครับใช่ซึ่งสามารถเข้าได้จากแค่ ยู อาร์ แอล ก็ได้ครับ
ครับ
คือเป็นถ้าเป็นออนไลน์หรือว่าจะติดตั้งภายในเครื่องก็ได้
ครับคือพอพอพอเราได้เป็นตัวฟิล์มเอ็กซเรย์มาเราก็เข้าในตัวแพลตฟอร์มนี้เขาก็จะคำนวณออกมาเลยถูกไหมฮะว่าเป็นโรคปอดชนิดใดกันเหรอฮะ
ใช่ ว่า ใช่ครับอย่างเช่นอันนี้เราสามารถ drag and drop ได้เลยครับทราบผลภายในหนึ่งวินาทีก็คือ
ครับ
โยนเข้ามาได้เลยเราจะรู้ว่าตัวภาพเอ็กซเรย์ตัวนี้ครับมีหน้าตาที่จะเป็นบ่งบอกเป็นรอยโรคอะไรครับ possibility เท่าไหร่ใช่
คือใช้งานง่ายด้วยแล้วก็สะดวกใช้เวลาในการ
ใช่ครับ
gen ออกมาจากภาพเอ็กซเรย์จริงๆเนี่ยกี่วิฮะ
ก็คือไม่เกินหนึ่งวินาทีครับ
หลักวิได้ไหม ไม่เกินหนึ่งวินาทีโอ้โหเก่งมากเลยนะฮะก็และในอนาคตนี่มองในการต่อยอดในการนำ
ใช่เลยครับ
เอ ไอ ไปใช้ในเรื่องโรคอื่นๆไหมฮะ
ใช่ครับก็คือตอนนี้อย่างข้อจำกัดคือยังได้สี่ร้อยโรคเป็นรอยโรคทั่วไปในคนไทยครับแต่ว่าเรามุ่งหวังว่าจะมีรอยโรคมากขึ้นมากกว่านี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีความถูกต้องมากกว่านี้
แล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกด้วยช่วยวินิจฉัยได้อีกหนึ่งช่องทางนะคือคัดกรองเบื้องต้นแล้วก็ส่งต่อคุณหมอได้โดยตรงด้วย ครับขอบคุณครับที่เป็นทางด้านของ เอ ไอ ด้วยนะครับมาถึงคุณหมอครับท่านที่สองนะครับเป็นเป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับก็ Acida Bone X นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาโดยคนไทยทั้งหมดเหมือนกันนะครับก็เป็นการร่วมมือระหว่างผมที่เป็นแพทย์หมอกระดูกนะครับกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่เป็นวิศวกรนะครับก็ก็ได้จอยกันก็ก็เริ่มต้นจากปัญหานะครับซึ่งก็ปัญหาแล้วก็มี passion ส่วนตัวด้วยว่าก็อยากจะให้คนไทยเนี่ย เราสามารถทำได้นะครับให้มี เอ ไอ ใช้เป็นของเราเองไม่ใช่เราควรจะนำเข้าหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในอนาคตที่ที่ถ้าเกิดเรานำเข้าเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเราเสียหายพอสมควรนะครับคือถ้าเกิดเราเราข้อมูลต่างๆในประเทศไทยจริงๆเรามีมากพอถ้าเราร่วมมือกันดีๆเราสามารถสร้าง เอ ไอ แพลตฟอร์มได้ครับ ซึ่งก็ก็ตัวนี้ก็เป็น เอ ไอ ที่ใช้ช่วยในการวินิจฉัยสะโพกหัก ทำไมต้องเอาสะโพกหักถูกไหมครับเพราะว่ากระดูกมีตั้งมากมายเพราะว่ากระดูกจริงๆกระดูกหักในตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญของของแต่ละจุดนะครับซึ่งตรงสะโพกเนี่ยมีความสำคัญสูงในปัจจุบันนะครับซึ่งหมอกระดูกเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่ามันสัมพันธ์กับอัตราการตาย ทราบไหมครับว่าถ้าเกิดคนไข้กระดูกหักสะโพกหักนะครับคนสูงอายุเนี่ยเขาติดตามไปในหนึ่งปีเนี่ยมีเขาเรียกว่าโอกาสเสียชีวิตในหนึ่งปีเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งซึ่งตัวตัวเลขตัวนี้เนี่ยซึ่งฟังดูน่ากลัวแล้วก็สูงกว่ามะเร็งบางตัวด้วยนะครับก็ตัวเลขตัวนี้จะสามารถลดลงได้นะครับถ้าเราวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำและรักษาได้อย่างรวดเร็วครับ
เหตุใดถึงทำให้ถึงการเสียชีวิตได้จากการลื่นล้มมาหรือว่ากระดูก
เพราะว่าคือคือในอดีตเนี่ยการการรักษาเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเน้นว่าเนี่ยคนไข้ก็จะนอนติดเตียงการฟื้นตัวก็จะลำบากผ่าสัตผ่าตัดเสร็จก็ไม่ได้เดินเดินไม่ไหวกล้ามเนื้อหายหมดหรือบางครั้งก็เป็นปอดติดเชื้อปัสสาวะติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตได้ครับผมก็มีหลายเหตุครับซึ่งซึ่งก็เป็นปัจจุบันเนี่ย หมอกระดูกเองเนี่ยก็มีโครงการทั่วประเทศนะครับในการที่จะ เร่งผ่าตัดคนไข้กลุ่มนี้ให้ภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้า แล้วก็เราก็อีกอันนึงนะครับเคสลักษณะนี้จะไปที่ห้องฉุกเฉิน
ครับ
แล้วก็หมอที่ประจำห้องฉุกเฉินตามโรงพยาบาลต่างๆโดยเฉพาะแบบหมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลชุมชนนะครับซึ่งซึ่งจะเป็นน้องหมอครับประสบการณ์เขาจะน้อยเขาจะผ่านแผนกกระดูกแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นนะครับคือเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของของแพทย์เหมือนกันเพราะว่าน้องเขาไม่ได้เป็นหมอกระดูกนะครับแต่ก็คือโรงพยาบาลจังหวัดที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยจะขาดแคลนหมอเฉพาะทางถูกไหมครับหมอเฉพาะทางจะอยู่โรงพยาบาลใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมที่เราจะมี เอ ไอ เป็นเพื่อนช่วยหมอจบใหม่เนี่ยเพื่อให้ลดการวินิจฉัยที่ผิดพลาด ก็ก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศเราครับ
ครับแล้วการใช้งานของ เอ ไอ ตัวนี้ทำยังไงครับ
ก็ง่ายๆนะครับเป็นอันนี้ก็เป็นลักษณะ web-based เหมือนกันนะครับก็ drag and drop เหมือนกันเลยนะครับก็สามารถสร้างเคสแล้วก็ เอ ไอ ก็จะอ่านแปลผลออกมา อ่าอันนี้เป็นเป็นเว็บแอปพลิเคชันก็คือไม่ต้องลงทะเบียนไม่ไม่ต้องลงติดตั้งโปรแกรมหรือถ้าอยากโรงพยาบาลมี policy ที่จะติดตั้งโปรแกรมในโรงพยาบาลเพื่อเพื่ออะไรก็ได้นะครับมันก็จะสามารถทำได้เหมือนกันได้ได้ทุกแพลตฟอร์มแต่จริงๆเป้าหมายนี่อยากจะให้เป็นเว็บเพราะว่าเราต้องการเข้าสู่โรงพยาบาลชุมชน ให้กว้างและไกลที่สุดนะเพราะว่าถ้าเกิดต้องไปนั่งติดตั้งกันเนี่ยอาจจะต้องใช้ปริมาณคนหรือทีมงานที่เยอะมาก
ครับ
ครับผม
แต่เพื่อการวินิจฉัยได้ได้รวดเร็วขึ้น
ใช่ครับ
แม่นยำขึ้นแล้วก็ส่งต่อให้กับคุณหมอได้ได้ทันท่วงทีด้วย
ครับ เฉพาะทางได้ทันทุกทีครับเพื่อเพื่อลดอัตราการตายคือคือปัจจุบันเนี่ยคือมันมันก็มีเคสที่ที่ถูกฟ้องร้องกันและทั้งมีคดีและไม่มีคดีที่เกิดจากการผิดพลาดเนี่ยนะครับก็ก็ก็ต้องยอมรับว่า ตรงจุดเนี้ยถ้าปิดได้หรือทำให้มันน้อยลงได้ก็จะเป็นผลดีต่อประเทศเราครับ
ครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ไปถึงอีกหนึ่งท่านเลยครับในเรื่องของโภชนาการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานวิจัยนวัตกรรมนี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะสำหรับชื่อนวัตกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็น NutriTag ค่ะ ซี อาร์ เอ NutriTag น่าจะตามชื่อเลยค่ะคำว่า tag ก็คือการติดตาม Nutri ก็คือ Nutrition ค่ะ ต้อง จริงๆตัวงานวิจัยนี้นะคะ หรือว่าตัวนวัตกรรมเนี้ยค่ะเกิดจากนักกำหนดอาหารในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะเพราะว่าพวกเราค่ะมีหน้าที่หลักๆในการ detect ตัวภาวะ malnutrition ให้ได้เร็วที่สุดนะคะป้องกันไม่ให้เกิดให้เร็วที่สุด มันเลยต้องทำให้เราเนี่ยต้องเข้าหาคนไข้ค่ะ เข้าไปคุยกับคนไข้ในทุกๆวันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างกินได้หรือเปล่า และพื้นฐานของคนไข้โรงพยาบาลเราทุกคนนะคะมักจะเป็นมะเร็งหมดเลยเพราะเราเป็นโรงพยาบาลมะเร็งค่ะ คนไข้ก็จะมีปัญหากินได้น้อยตลอดนะคะ เราก็เลยคิดจะพัฒนางานของเราที่ทำในปัจจุบันนี้อยู่แล้วค่ะ ให้เกิดการเป็นเว็บแอปพลิเคชันเหมือนกัน ทั้งหมดนี้จะเป็นแพลตแพลตฟอร์มผ่านเว็บ หรือใช้การ ยู อาร์ แอล เข้าได้เลยค่ะ เพื่อสะดวกในการเข้าค่ะ
ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยค่ะก็สามารถเข้าไป registration แล้วก็เข้าไปบันทึกอาหารที่เขากินได้เลยค่ะว่าวันนี้เขากินไปเท่าไหร่ แล้วตัวเว็บตัวนี้ค่ะก็จะคำนวณค่าพลังงานสารอาหารที่ผู้ป่วยทราบค่ะ แล้วก็ทางนักกำหนดอาหารเนี่ยก็จะนำตัวอาหารแล้วก็พลังงานในวันที่ผู้ป่วย add เข้าไปนะคะมาประเมินภาวะโภชนาการร่วมด้วย เพื่อออกแบบการรักษาค่ะเป็น individual เป็นรายคนเลยค่ะ ว่าคนนี้ควรจะได้รับ nutrition ยังไง ควรจะกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยง่ายต่อการที่วันนี้เราคุยกับผู้ป่วยอาจจะเพิ่งผ่าตัดเสร็จเขาอาจจะจำอะไรไม่ได้เลยซะด้วยซ้ำอะค่ะ ผู้ป่วยสามารถกลับไปเปิดดูที่บ้านก็ได้ค่ะว่าที่เราแนะนำไปมันเป็นอะไรบ้าง ควรกินข้าวเท่าไหร่เมนูอะไร หรือว่าอาหารทางการแพทย์ที่เรานำมาใช้เนี่ยชื่อผลิตภัณฑ์อะไร ควรประกอบยังไง ใช้กี่ช้อนดีใส่น้ำเท่าไหร่ดี และควรแบ่งเป็นกี่มื้อแบบนี้ค่ะ
ก็ก็เท่ากับว่าได้ใช้เทคโนโลยีเช่นเดียวกันถูกไหมครับมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ด้วยแล้วเราได้ไปใช้มา
ใช่
feedback เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นของเราจะใช้กับทางโรงพยาบาลเดียวก็จะใช้กับคนไข้มะเร็งล้วนๆเลยค่ะ ถ้าสำหรับคนไข้เองเนี่ยคนไข้ก็ต้องบอกว่าทุกคน ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าเขาลืมอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกว่าผู้สูงอายุเกือบทุกคนไม่มีใครจำได้อยู่แล้วว่าวันนี้คุยอะไรไปบ้างค่ะกลับไปแล้วก็ให้ญาติ caregiver ได้อ่านด้วยค่ะตัว caregiver สนใจอยู่แล้วค่ะเข้ามาดูว่าเอ๊ะวันนี้คุณพ่อเราต้องกินอะไรเท่าไหร่แล้วที่คุณพ่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง อันนี้สำหรับทางคนไข้คนไข้ก็มองว่าเป็นประโยชน์มากๆแล้วแถมเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุเล่นอินเทอร์เน็ตได้เกือบทุกท่านเลยอ่าสามารถเล่น TikTok ได้หมดตัวเว็บเนี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ส่วนในทางนักกำหนดอาหารต้องบอกว่าสำคัญมากๆค่ะเพราะก่อนหน้านี้เรา ทำงานผ่านกระดาษค่ะบอก
ครับ
แล้วกว่าจะบันทึกกว่าจะ regis ข้อมูลเข้าไปในแต่ละระบบใช้เวลานานมากแต่พอเรามีตัว web app ตัวนี้ค่ะก็ช่วยทำให้ทุกอย่างขมวดรวมกันค่ะแล้วก็ใช้เวลาได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่ง paper แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เราเข้าไปในตัวเทคโนโลยีนี้ปุ๊บขึ้นมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลให้หมดเลยนะก็ก็จะเห็นในเรื่องของการ
ใช่ค่ะ
วินิจฉัยด้วยนะการกำหนดโภชนาการทั้งหมดก็สำคัญซึ่งกันและกันแล้วก็เห็นว่าใน pain point เนี่ยจุดใดจุดหนึ่งก็แล้วแต่จากความคุ้นเคยเองหรือว่าความเชี่ยวชาญเนี่ยก็สามารถนำมาต่อยอดเป็นงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมได้นะครับสุดท้ายขอหนึ่งท่านแล้วกันก่อนขออาจารย์หมอแล้วกันนะครับเป็นเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับได้ได้ฝากอะไร ถึงนักวิจัยไทยด้วยกันที่กำลังชมอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยากจะขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ช่วย support ในครั้งนี้ก็ได้นะครับ เชิญเลยครับ
ก็อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณทางวชนะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้ทุนสนับสนุนในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ ซึ่งเป็น ก็ส่วนตัวผมเองก็มี passion นะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยนะ เราต้องอยากสร้างอะไรที่มันเป็นของคนไทยนะครับ แล้วเราต้องช่วยกัน คือจริง ๆ แล้วเราสามารถร่วมถ้าเราร่วมมือกันนะครับ เราจะเกิดงานมากมหาศาลนะครับ อย่างยกตัวอย่างของผมเนี่ยแพทย์เองเนี่ยรู้โจทย์ครับ แต่ทำไม่ได้ วิศวะเนี่ยก็ทำได้แต่ไม่รู้โจทย์ คือถ้าเกิดเรามีเวทีใดก็ตามนะครับ ที่เราสองคนหรือหรือหรือจะองค์กรไหนก็ได้นะมาจับมือกันหรือมาคุยกันมากขึ้น ผมเชื่อว่าประเทศเราเนี่ยจะมีงานเกิดขึ้นอีกมหาศาลแล้วจะเกิดเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ
เรียกว่าบูรณาการกันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆผลงานเลยนะครับ ขอได้รับรางวัลกับประเทศไทยกันด้วยนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่ามีทั้ง NRCT Special Prize ด้วย รวมถึงรางวัลใหญ่ของงานในครั้งนี้นะจะเป็นรางวัลอะไรก็ต้องติดตามกันไป เป็นกำลังใจและ ส่งนะเขาเรียกว่าแรงเชียร์นะฮะแรงใจนะให้กับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทักทาย